สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาพาเอลินมาโรงพยาบาลนะครับ เอลินเกือบจะได้นอนโรงพยาบาลแล้วว่าตัวเหลือง แต่ค่าผ่านละ เราก็เลยเลยจะซื้อของขวัญเป็นขนมให้เด็กหญิงเอลินนะครับ พอดีเราไปเจอตู้ขายของอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมให้เอลินกันนะครับ วิธีการนะครับ ก็เราเราก็จะเลือกสินค้าก่อนว่าเราจะเอาอะไร เราเลือกสินค้าก่อนแล้วมีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท สิบแปด บาทดีกว่าอ๋อเราเราจะซื้ออันเนี้ยสิบแปด บาท แต่เรามีเงิน ยี่สิบ บาท เราก็เลือกช่องทางชำระเงินเงินสด แล้วเราก็ เอาเงินเนี่ยสอดเข้าไป ไม่รู้มันจะทอนให้เราหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะทอนให้เราหรือเปล่านะ อ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วมาดูซิแม่จอย มันก็จะเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับ เอาตกลงมาเอ๊ะตกแล้ว ลงมาข้างล่างเอลินจะได้กินชีวิตนะ โอเคเราปิดแล้วรอให้มันเป็นสีเขียวแล้วถึงจะเปิดได้ เฮ้ยมีเงินทอนด้วย ได้มาแล้วนะก็มีเงินทอนให้เราสองบาทด้วยนะเนี่ย เมื่อกี้เลยหลอดยี่สิบไปนะครับ เนี่ยตู้เนี้ย เห็นมาหลายวันแล้วนะครับเห็นมาหลายครั้งแล้วแล้วก็เพิ่งมาซื้อให้น้องจอยตะกี้นี่เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะซื้อให้เอลินก่อนกลับบ้านเราไปฉลองความยินดีก่อนว่าเราไม่ต้องเอาเอลินไว้โรงพยาบาลนะดีใจไหมลูก ดีใจไหมลูก เอลินก็ไม่ให้ความร่วมมือเหมือนเดิมนะคลิปก่อนๆเอลินก็ไม่ได้ความร่วมมือนะ โอเคนะครับคลิปนี้เราก็สั้นๆนะหนึ่งหนึ่งนาทีสองนาทีวิธีการซื้อสินค้าจากตู้อัตโนมัติเหมือนมาประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลูกลูกสวัสดีเพื่อนๆหน่อยสิ อ่า สวัสดีเพื่อนหน่อยสิ เฮ้ยจะร้องไห้ <laughs> โอเคไม่ได้แล้วมั้งมัน กล้องมันจะเบลอๆหรือเปล่าครับโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ